มองรั้วพวกนี้นะ มองตามคันหน้าไปเลย อันนี้เป็นถนนเลนเดียวนะคะ ไม่ต้องซีเรียสเรื่องคันอื่น แล้วก็มองตามเขาไว้ มองตามเขาไว้ไปเรื่อยๆ นั่นแหละ คราวนี้เราจะไปร่วมใช้ทางหลักนะคะ ก็มองทางซ้ายนะ เห็นไหมเขากั้นกรวยไว้ให้เราแล้ว1เลน เพราะฉะนั้นเกาะเลนเตียงไปนะคะ
ค่ะ
เรามองซ้ายไปยาวๆนะ หมุนพวงมาลัยมาด้วยนะคะ มองตามซ้ายไว้ เกาะซ้ายไปอย่างเงี้ยค่ะก่อน แล้วก็มองไกลๆ มองแท็กซี่ไว้ก่อน ค่อยๆเติมคันเร่งนะคะ โอเค ทางด่วนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมที่เราต้องขึ้น
ใช่ค่ะเราต้องขึ้นนะคะ
เดี๋ยวเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายไว้เลยค่ะ โอเค เรามองตามมอเตอร์ไซค์คันเมื่อกี้ไปให้ได้นะคะ มองยาวๆนะ อย่ามองพื้น
อ๋อ
มองตามกระบะคันนี้ไปนะคะ มองตามเขาอย่างเดียวเลย ดึงให้พวงมาลัยเราตรงกับเขาไว้ตลอด ใช้ความรู้สึกนะ ไม่ต้องไปเล็งนะ มีนักเรียนบางคนครูณัฐบอก พยายามดึงให้พวงมาลัยตามเข้าไป มองพวงมาลัยมองเขาอยู่เนี่ย ไม่ต้องมองพวงมาลัยนะคะ มองตามเขาอย่างเดียวเลย ขึ้นเนินก็ต้องใช้คันเร่งช่วยอย่างนี้แหละ มองยาวๆไว้นะคะ โอเค ข้างหน้าก็จะเป็นด่านเก็บค่าผ่านทางแล้ว เดี๋ยวเราขับตรงไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
ถ้าเรายังไม่มี Easy Pass ใช่ไหม เราก็ต้องไปช่องที่มันเป็นตัวเขียวๆก่อนนะคะ
ใช่ อ๋อ
ช่องสีเขียวๆก่อน
ค่ะ
ทำไมทางด่วนที่น่าสงสารจังเลยอ่ะ พอขึ้นไปปุ๊บเราต้องไปยูเทิร์นตรงนู้นอีกเหรอ
ไม่ค่ะ
อ๋อไม่
มันยังไม่ถึง
เราไปฝั่งช่องที่เป็นสีเขียวนะคะ แต่ถ้าเป็นตัว A สีส้มก็คือเป็น Easy Pass นะ ช่องอัตโนมัตินะคะ
สีเขียวค่ะ
โอเค มองตามทางไว้นะคะ มองช่องแต่นี่เขามีเหรียญไม่ต้อง เดี๋ยวคุณใช้พวงมาลัยก่อน ค่อยไปหยุดนิ่งที่เขาไม่เป็นไร
ค่ะ
สวิตช์กระจกก็ไม่รู้จะกดถูกไหม มองไปข้างหน้าไกลๆนะ ขับให้รู้สึกว่าเราชิดขวาไว้อะค่ะ ไปขวาอีกไปขวาอีก แตะเบรก แตะเบรก อย่าเบรก อย่าเบรกเยอะๆ อย่าให้เลยช่องเขานะ ปล่อยเบรกขึ้นมาน้อยๆ เรากระจกลงเหยียบเบรกไว้ กดกระจกลงก่อน ฝั่งนู้น นี่ข้างหน้านี่
อ๋อฟังเลย
โอเค แล้วก็จ่ายตังค์เขา
เดี๋ยวนะคะ
จ่ายค่อยครบนะ โอเค แล้วก็มองไปข้างหน้าค่ะ เดี๋ยวกระจกค่อยปิดไม่เป็นไร เติมคันเร่งไปเรื่อยๆนะ ดูกระจกขวามีใครจะแทรกไหม ถ้าไม่มีมองตรงเลยค่ะ
ไม่มีค่ะ
เราอยู่เลนซ้ายไปก่อน
ด้านซ้าย
คราวนี้ยกกระจกขึ้นนะ ตัวข้างหน้า ตัวข้างหน้า กระจกพวกนี้ก็ต้องใช้งานให้คุ้นชินก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะขับจริงจังนะ
ค่ะ
คราวนี้เราจะขึ้นสู่ทางด่วนแล้ว เราจะรู้เลยว่าทางด่วนมันไม่ได้ขับยาก
ไม่เคยขึ้นทางด่วน
เพราะมันไม่มีมอเตอร์ไซค์
ค่ะ
ไม่มีไฟแดง ไม่มีทางร่วมทางแยกนะคะ แค่พยายามอยู่ในเลนตัวเองแค่นั้นพอ
ค่ะ
เดี๋ยวเลนเรามันจะหายไปแล้วนะ เปิดไฟเลี้ยวขวาไว้นะคะดูกระจกขวาก่อนว่าเราไปได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้เบี่ยงนิดเดียวพอค่ะ แล้วมองข้างหน้าก่อนไปทีละเลน โอเคพวงมาลัยนิ่งๆไว้นะ แล้วดูขวาอีกเลนหนึ่งไปได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เบี่ยงแล้วมองคันสีดำไว้เห็นไหมพวงมาลัยใช้แค่เล็กน้อย
ค่ะ
แล้วเราก็ปิดไฟเลี้ยวเลย ขับเลนซ้ายแบบนี้ไปก่อนนะคะ ให้คุ้นชินกับ
ค่ะ
สิ่งที่มันโล่งๆอย่างเงี้ย มันจะไม่มีมอเตอร์ไซค์ ไม่มีสี่แยก ไม่มีอะไรอย่างนี้เลย
ค่ะ
ก็แค่มองไปข้างหน้า แล้วก็ขับให้รู้สึกว่ารถเราอยู่กึ่งกลางเลนตลอดนะคะ
ค่ะ
ห้ามแอบมองกระจกมองข้างนะ
ห้ามแอบ
ใช่ ห้ามมองเลยกระจกมองข้าง แรกๆจะเน้นให้เรามองตรงก่อน บนทางด่วนไม่มีอะไรเลยนะคะ ควบคุมความเร็วให้เหมาะสมนะคะ ก็คือห้ามเกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ค่ะ
เวลามองหน้าปัดอย่ามองนานขนาดนั้นนะคะ เราไม่ได้เพ่งกสิณขนาดนั้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มองไกลไว้นะคะ นี่แหละ
อืมเราต้องด่วน ด่วน
ด่วนมันง่ายไงเนี่ยฝึกไปก่อนเนี่ยเห็นไหม
โอเคค่ะ
วิภาวดีรังสิตก็ไปได้ อ๋อแล้วมันไปออกทางนั้นไงเหมือนฟิวเจอร์พาร์คอะไรพวกนี้ใช่ไหม
น่าจะใช่มั้งค่ะ
เหมาะแล้วแหละกับเราอะทรงนั้นแหละ แล้วขับตรงไปเรื่อยๆนะคะ เรามองตามทางไว้ เห็นไหมเจอป้ายพวกนี้ค่ะมีลูกศรเบี่ยงเข้ามาอย่างเงี้ยเขาชี้ไปทางไหนเราก็ต้องหลบอยู่ทางนั้นไว้นะคะ
ค่ะ
คุณถลึงขนตาทำไมคะ
มองไกลไงคะ
อ๋อโอเค มันเห็นผีมากกว่า ไฟนะเห็นไหมเขาหยุดของเขาไปแล้วนะคะอย่าดึงรถออกขวาเยอะนะไม่งั้นเดี๋ยวไปโดนเลนอื่นนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่เลี้ยวตรงนี้นะน่าจะต้องไปเลี้ยวตามเขาตรงนู้นนะคะที่รถบรรทุกเลี้ยวนะ
เหรอคะ ไปได้เลยนะคะ
แล้วดูสัญญาณไฟสีอะไรคะ
เขียวค่ะเขียว
ตรงไหนที่เป็นแยกอย่างเงี้ยดูสัญญาณไฟนะแต่เบรกด้วยนะคะรถตู้เบียดเราแล้วนะ
เขียว
อย่าออกขวาเยอะนะคะเพราะต้องไปคู่กันได้สองทาง อันนี้ต้องรอที่เบรกไว้ก่อนนะคะแล้วมองตามรถตู้เลยค่ะค่อยๆหมุนมองตามรถตู้อย่ามองฟุตบาทนะหมุนน้อยๆพอค่ะพอรถเราเริ่มตรงรถตู้ปุ๊บคือล้อตรงเลย ค่อยๆเติมคันเร่งเบาๆโอเคเปิดไฟเลี้ยวขวาหน่อยนะรถตู้เขาจอดเห็นไหมคะดูกระจกขวาไปได้ไหม ไม่ได้ชะลอนะอย่าไปชนรถตู้นะคะแต่เบรกไว้แต่เบรกไว้แต่เบรกอีก
ค่ะ
เติมคันเร่งนะคะจริงๆสถานการณ์นี้เราออกมาไม่ได้เห็นไหมคันนี้เขาใกล้เรามาก
เหรอคะ
คันนี้อยู่เลนขวาไปแล้วอยู่ขวาก็อยู่ไปเลย อยู่เลนนี้นะ
ค่ะ
ปิดไฟเลี้ยวนะคะ เมื่อกี้เราต้องรอรถตู้ก่อน เพราะคันนี้เขาก็มาเลนที่เราจะออกไป
อ๋อ
ดังนั้นเมื่อกี้ไม่ได้นะคะอันตราย
ค่ะ
แต่ถือเป็นรอบแรกๆนะคะจะยังไม่หักคะแนนคุณนักเรียนนะคะ เลี้ยวข้างหน้าเนี่ยค่ะเลี้ยวซ้ายเปิดไฟเลี้ยวซ้ายไว้นะตรงแท็กซี่สีเหลืองอะค่ะ
อ๋อรู้
ระวังมอเตอร์ไซค์ด้วยนะโอเคเขาเริ่มชะลอไปแล้ว ค่อยๆดูตามทางนะใช้คันเร่งไปน้อยๆแล้วมองตามซ้ายไปยาวๆอย่ามองฟุตบาทนะคะเวลาขับรถต้องมองไกลๆนะมอง ระดับสายตาเราเนี่ยค่ะมันจะเห็นภาพกว้างมากกว่า อย่าสนใจรถทางขวานะเขามีเลนเขาอยู่แล้วนะคะเราก็มองตรง โอเค ข้างหน้าการจราจรเริ่มติดขัดนะคะ ดูดีๆนะเปิดไฟเลี้ยวขวาไว้นะคะ ข้างหน้าเจอแท็กซี่จอดแล้วดูกระจกขวาก่อนไปได้ไหมไม่ได้ขับตรงๆไปก่อนนะประคองพวงมาลัยนิ่งๆมองตามคันสีเหลืองคันกลางไปก่อน แล้วก็เช็คอีกทีหนึ่งไปได้ไหมถ้ายังไม่ได้มองตรงๆไปก่อนค่ะ แล้วหลังคันนี้เราไปได้ไหม
ได้ไหมเนี่ย
ได้ได้อย่างเงี้ยได้ ดึงปุ๊บแล้วมองเลยค่ะ ดึงพวงมาลัยปุ๊บแล้วมองตรงเลย ได้เลนปิดไฟเลี้ยวเลย โอเคแล้ว ถ้าลงทางด่วนแล้วมันใกล้ขนาดนั้นน่ะ
ค่ะ
ไม่มีอะไรยากเลยถ้ามาทำงานที่นี่นะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวมันจะมีอีกที่หนึ่ง
ดูระยะห่างจากคันหน้านะคะ ทำไมมีหลายที่จังคะคุณน่ะ
อีกที่หนึ่งใช่มันมีสองออฟฟิศค่ะ
เพราะเราจะขับจี้เขามากไปนะคะก็ใจร้อนไงก็จะรีบไปอย่างเงี้ยปิดไฟเลี้ยวนะคะ เวลาเราเปลี่ยนเลนนะมาอยู่ในเลนที่เราต้องการมาเมื่อไหร่ไฟเลี้ยวเราปิดได้เลยนะคะดูคันหน้าที่เขาเปิดไฟเลี้ยวนะเขาก็น่าจะกลับรถเหมือนเรานะคะ
เราจะเปิดเหมือนกัน
ใช่ค่ะก็เปิดรอเขาไว้เลย
ค่ะ ค่ะ
อืม
อ้าย
ใจเย็น <laughs>
เต้นนะคะเนี่ย
ก่อนจะโค้งเหมือนกันเลยค่ะนี่ก็ตื่นเต้นมาสอนทุกวันก็ตื่นเต้น เดี๋ยวรอที่เบรกไว้นะคะแต่เบรกน้อยๆนะอย่าไปมองคนนะ
ค่ะ ค่ะ
พอเริ่มโค้งเรามองตามขวาไว้ค่ะปล่อยเบรกช่วยนะยกปลายเท้าขึ้นมาแล้วมองตามคันนู้นไว้ คือล้อตรงด้วยนะคะรถเราตรงทางแล้วเดี๋ยวเราขวาต่อทางนี้นะ
ค่ะ
โอเคก็ระวังรถที่มาร่วมกับเราด้วยแต่อย่าไปมองเขานานนะ
ค่ะ
แตะเบรกไว้ค่ะ โอเคจะโค้งปล่อยเบรกนะคะแล้วมองตามขวาไว้มองตามขวานะมองขวามองขวานะอย่ามองซ้ายให้รถตรงก่อนก็คือรถตรงกลับมา โอเค
เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะครู
ทางไว้แต่อย่าพรวดออกไปนะต้องดูรถทางขวาด้วยนะคะ เห็นไหมมันมีกรอบถนนให้เราเลนซ้ายโดยเฉพาะแล้วก็มองตามซ้ายยาวๆค่ะอย่ามองฟุตบาทนะมองไกลๆในเลนตัวเองถ้ามาทางนี้ค่ะโค้งเข้ามาได้เลยนะมันเป็นเลนเราอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
คราวนี้มองข้างหน้าไว้นะ สังเกตด้วยนะคะว่ารถเราอยู่กึ่งกลางเลนไหมเวลาเจอถนนผิวมันไม่เท่ากันอย่างเงี้ยค่ะรถเอียงก็ต้องระวังตอนนี้เราคิดว่าเราบีบหัวใจไหมเวลาควบคุมรถ เหมือนจะไม่ทันเหมือนจะมองไม่ทันอย่างนี้ไหมเห็นป้ายข้างล่างไหมคะ
ไม่ค่ะ ขับช้าๆขับช้าอยู่นะคะ
แล้วคุณล่ะคะ อ๋อช้าตามความรู้สึกคุณสิ
30นะคะครู
โอเคเห็นไฟกระพริบกระพริบอยู่ไหมท้ายกระบะเมื่อกี้ มองทันไหม
ค่ะ ไม่ทัน
มองคันสีเหลืองไว้นะคะค่อยๆไปเรื่อยๆโอเค
ค่ะ ค่อยๆไป แยกติวานนท์
เขามีเตือนอะไรคะตรง
ขับช้าๆค่ะ
แสดงว่าตรงนี้ทำไมเขาเตือนมีคนข้ามถนนเห็นไหมคะ
ขับช้า ค่ะ
เลยสิคะ
โอเค
ทำซ้ำๆทำบ่อยๆเดี๋ยวเราก็จะชินไปเอง
ค่ะ
โอเค ยูเทิร์นตรงนี้อยู่เลนขวาไว้ให้ได้ก่อนนะ เห็นไหมไม่มีป้ายห้ามกลับรถเหมือนกันสีขาวเนี่ยก็ยูเทิร์นเหมือนเขาแต่ระวังรถแท็กซี่เหมือนที่จะเลี้ยวซ้ายใหม่ค่ะ โอเคปล่อยเบรกขึ้นมาค่ะ แล้วหมุนขวาให้หมดเลย
อ๋อหมด
นั่นแหละ แล้วมองทางไปไว้เลยค่ะ เร่งเบาๆนะ เร่งระยั้งเท้าไว้ พอรถเราตรงเลนขวาเนี่ยค่ะ คือล้อตรงเลย คืนช้าๆคืนช้าๆแล้วค่อยๆเติมคันเร่ง เห็นไหมถ้าคืนเร็วอะค่ะ มันจะออกเยอะไป แต่เดี๋ยวรอบท้ายๆ
ค่ะ
เดี๋ยวคุณน่าจะให้ฝึกใช้คันเร่งนิดนึงตอนยูเทิร์น มันจะ
ค่ะ
smooth กว่านี้หน่อยนะคะ
ค่ะ